น
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ไฟ ขึ้น
มาชมกับพี่เล็กนะคะ
กลาง
ให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน
ครัน
มาดูความสวยงามนะคะทุกท่าน
ทรง ทัน ปานนามาทิพย์ เทพาย หยิบ ยาสา วัน
สวยงามนะคะทุกท่าน
ชุ่ม
ให้ภาพบรรยายนะคะ
ชื่น ชุบ เชียวัน เป็นมิ่งขวัญ แห่งเชีย วา พระ เอ๋ย พระ พาราพิภพ สุข สงบ งามส ง่า ปาน เพชร เกต กองนภา ประดับ ฟ้า ประดับ ไทย
ให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน มาชมกับพี่เล็กนะคะ สวยงามค่ะพร้อมเพรียงนะคะ อันนี้คือพิธีซ้อมแห่เรือนะคะซ้อมฝีพายเรือนะคะ
เดชะ พระ บารมี วงจากรีจึง เกริก ไกร ทวี โชค ท วี ชัย ทวี สุข ทุก วัน วัน
สวยงามนะคะทุกท่าน สวยงามนะคะ ตื่นตาตื่นใจเนาะ ให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน พี่เล็กจะให้ภาพบรรยายนะคะ
พระ เอ๋ย พระ ผ่าน เมือง ไทยประเทืองประทับ ขวัญ ปวง บุญ แต่ปางบัน พระ สงฆ์ท่าน จึง
ตื่นตาตื่นใจนะคะทุกท่าน
ทรง ไทย
เขาจะซ้อมอีกทีหนึ่งก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิงหาเนาะ ซ้อมใหญ่นะคะ
ทรง ศีล ทาง ทรง ศาสตร์ จึงทรง ฉัตร จึง ทรง ชัย
สวยงามมากนะคะทุกท่าน
บัว บุญ จึง เบ่ง ใบ อัว บน บาน บน ทาน ธรรม
น้ำในนี้ก็จะลึกประมาณสี่เมตรนะ ให้ภาพบรรยายนะคะ
พระ เอ๋ย พระ พาน กล่าว ทุก ค่ำเช้าใครชื
เป็นภาพ่ที่ประทับใจมากๆเลยนะ
น ช่ำ พระ มหา กรุณา นำ คือน้ำทิพย์ ลิบ ลง ดิน
สวยงามมากเลยนะคะทุกท่าน
พระทศมิน ปานปิน เพชร จึงสำเร็จ เด็ดไพ ริน
สวยงามจริงๆเลยนะเนาะ พร้อมเพรียงกันมาก
ฟื้น
พี่เล็กขอบคุณมากๆนะคะ
ฟ้า
ทุกท่านที่มาชม คลิปให้พี่เล็กนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ
ฟื้ นธา ดิน
กดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ
ผ่องพิน
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
โย ยิง โอ
ขอบคุณค่ะ
ลา